สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลครับมีคนเคยบอกว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิงเพื่อนซี้อยู่ติดตัวผู้หญิงเสมอมีอยู่สามสิ่งครับ เพชร กระเป๋า แล้วก็รองเท้า แล้วผู้ชายล่ะผู้ชายชอบอะไร Men's best friend เพื่อนที่ดีที่สุดของผู้ชายคือ คือ เดี๋ยววันนี้ฮะ จะพาบุกไปหาคำตอบในร้านกีฬาที่เป็นที่พูดถึง Talk of the Town มากที่สุดณวินาทีนี้ จัดไป นอกจากการย้ายทีมด้วยค่าตัวสถิติโลก สี่พันสองร้อย กว่าล้านบาทของแกเรธ เบลที่ย้ายจากสเปอร์ไปเรอัลมาดริดนั้น อีกหนึ่งการย้ายตัวที่ฮือฮาที่สุดก็คือการย้ายทีมของเยอรมันเมสซี่เมซุตโอเซลตัวรุกวัย ยี่สิบสี่ ที่ย้ายจากมาดริดไปอาร์เซนอลในอังกฤษนะครับด้วยค่าตัว สองพันหนึ่งร้อย กว่าล้านบาท ซึ่งทำให้เขากลายเป็นนักบอลที่ค่าตัวแพงที่สุดของอาร์เซนอลและเป็นนักบอลเยอรมันที่ค่าตัวสูงที่สุด นอกจากย้ายทีมแล้วก็ยังเปลี่ยนยี่ห้อรองเท้ามาใส่ Adidas อีกด้วยนะครับซึ่งโฆษณาตัวล่าสุดยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนะโอเซลน้องเพ่ก็มีรุ่นพี่มาให้การต้อนรับเขาสู่ครอบครัว Adidas ฟิลิปลามกัปตันบาเยิร์นมานูเอลนอยเออร์โกทีมชาติเยอรมันกาก้าที่เพิ่งย้ายไปมิลานซีดานตำนานฝรั่งเศสมาเซโลแบ็กซ้ายทีมชาติบราซิลบาสเตียนชไวสไตเกอร์และโทมัสมูลเลอร์สองซุปตาจากบาเยิร์นโดยรองเท้าสีใหม่ที่โอซิลจะใส่ก็คือนักล่าฟ้าส้มขาวคู่นี้จากการย้ายทีมที่ฮือฮาจากโฆษณาที่ฮือฮาคราวนี้มาดูช็อตเด็ดร้านรองเท้ากีฬาที่เปิดตัวล่าสุดอย่างสุดฮือฮาคือร้านอาริซึ่งเปิดเป็นสาขาที่สามที่เดอะมอลล์บางกะปิโอ้โหนี่คือสวรรค์ของคนรักกีฬาอย่างแท้จริงฮะซึ่งผมก็จะมาคุยกับสองผู้บริหารของร้านว่าช็อตเด็ดต่อไปของรองเท้าบอลจะเป็นไงจัดไปคุณเอกแล้วก็ทาราสวัสดีครับทาราสวัสดีครับ คือผมอยากจะถามว่าตอนแรกเนี่ยฟุตบอลเนี่ยมันมีวิวัฒนาการจากรองเท้าสีดำมาเป็นรองเท้าหลายๆสีจนมีชิปไปฝังในรองเท้าเพื่อจะดูว่าเกมนี้คุณวิ่งไปเท่าไหร่ sprint ไปกี่ทีแล้วก็ล่าสุดที่คุณทำสร้างความฮือฮาในประเทศไทยก็คือการ personalize หรือว่าการปักชื่อปักโลโก้สโมสรบนรองเท้าก้าวต่อไปอนาคตของฟุตบอลแฟชั่นที่จะสร้างความฮือฮาผมคิดไม่ออกต้องถามคุณ
คือในความคิดของผมสิ่งที่มันจะพัฒนาต่อไปก็คือมันจะลงในความเป็น detail มากกว่านี้
เป็นตัวของตัวเองมากกว่านี้อีก
ใช่ คุณอาจจะเลือกน้ำหนักของรองเท้าได้ คุณอาจจะใส่เทคโนโลยีอะไรเข้าไปในคู่นั้นก็ได้ หรือคุณอาจจะเลือกสีอะไรที่อยู่ตรงไหนก็ได้
เมื่อกี้ผมได้ยินแล้วผมสงสัยมากเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้สามารถสกรีนหน้าตัวเองบนรองเท้าได้นี่จริงไหม
ถูกต้องครับจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็มันก็เป็นเทคโนโลยีของอาลีนะครับ
เออ
<laughs> เขาเรียกว่า
เออ
personalize your gear นะครับ
เออ
คืออยากให้เจ้าของรองเท้ามี identity ของตัวเอง เพราะฉะนั้นก็ใส่ได้ทุกอย่างครับ เน้นกราฟิก เน้นชื่อลายเซ็นเบอร์โทรอะไรก็ว่าก็ใส่ได้หมด
เบอร์โทร
ใช่ครับ
ในการเปิดร้านครั้งนี้ทางร้านก็ได้มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของอาริเขาเป็นนักบอลที่หน้าใสที่สุดในไทยลีกเขามีเคล็ดลับยังไงพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีช็อตเด็ดกีฬาแชมป์
จัดไป